ในช่วงที่ใกล้ high season แบบนี้นะคะ ช่วงนี้ราคารถตู้โฉมหน้าสั้นหลังคาสูงปรับราคาลงแบบเยอะมากค่ะพี่ๆเป็นช่วงนาทีทองเลยนะพี่ๆท่านไหนอยากที่จะลงทุนหรือขยายกิจการช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคารถตู้ดีมาก เดี๋ยวทรายพาไปชมพร้อมดูภายนอกภายในให้เลือกหลายๆคันเลยค่ะพี่ๆถูกอกถูกใจคันไหนแคปรูปแล้วส่งมาในไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถตู้มือสองสายเพชรยนต์นะคะ กับสายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่ที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ และช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงนาทีทองมากๆสำหรับรถตู้หน้าสั้นพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ ช่วงนี้ราคามาดีสุดๆ หรือพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาหน้ายาวเราก็มีมาเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉมปี สิบเก้า ปลายปีนะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบ แต่ส่วนมากเราจะมีเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ราคาดีมากเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านกับ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ถูกอกถูกใจคันไหนนะคะ เหมือนเดิมแคปรูปแล้วก็ส่งมาให้ทรายได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ เบอร์โทรตรงนี้พี่ๆสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด โทรก็ได้แอดไลน์มาก็ได้เลยค่ะ โอเคสำหรับคันแรกนะคะ ราคาดีราคาโดน อยากได้รถครอบครัวคันใหญ่ๆไซส์ใหญ่สักหนึ่งคันนะคะ แนะนำคันนี้เลย Toyota Ventury นะคะ เครื่อง สองจุดเจ็ด จี เบนซินแท้ทั้งคันไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้นะ จัดยอดได้เต็มนะคะ อยากฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ช่วงหน้าหน้ากระจังสีโครเมียมสวยใสสวยเงาเลยค่ะ คือเหมือนเดิม รถที่บริษัทเพชรยนต์ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ เรารับประกันทุกคันอยู่แล้วว่ารถห้ามมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ กลับไมล์กรอไมล์มา อันนี้คือเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ ถ้าตรวจพบเจอเรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนเลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ภายในคือตามลักษณะของ Ventury เขาเนาะ ประตูเปิดได้สองฝั่งนะคะ ภายในจะเป็นคุมโทนสีดำแบบนี้ เบาะหนังนะคะ เบาะคู่หน้าจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ก็คือตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะหมุนกลับหลังหันหน้าไปทางด้านหลังได้อะไรประมาณนี้เนาะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นรถในใช้ในหน่วยงานหรือว่าแบบว่าคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นรถหน่วยงาน ซึ่งคันนี้นะคะเหมาะที่จะเป็นแบบรถที่ผู้บริหารเขาเอาไว้แบบเดินทางกันด้วยประชุมกันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนอยากเอาไว้แบบว่าเดินทางกันเป็นครอบครัวนะคะ ด้านหน้าให้ญาติผู้ใหญ่นั่ง ด้านหลังจะให้เด็กๆนั่งอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างที่จะครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วยนะ คันนี้วิทยุวิทยุนี่มีติดไปให้ครบๆแล้วนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual แบบนี้ ทุกระบบใช้งานปกติเลยค่ะพี่ๆนะคะ ในเรื่องโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆวันนี้ก็ไม่พลาดกันเหมือนเดิมนะคะ ประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แบบซ่อมศูนย์เอาไปเลยค่ะพี่ๆหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะใส่แถมไปให้เลยแบบซ่อมศูนย์นะ ซื้อคันนี้ไปสามารถเข้าศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ครอบคลุมแค่เครื่องยนต์กับเครื่องเกียร์ ครอบคลุม แปด หมวดหมู่หลักๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบแอร์ ระบบ เอ บี เอส ระบบบังคับเลี้ยวต่างๆ อันนี้ก็อยู่ใน warranty เหมือนกัน ถูกอกถูกใจคันไหนแคปรูปแล้วส่งมาให้ทรายใน ไลน์ได้เลยนะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก ขออภัยค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ โอเค มาในส่วนของคอมพิวเตอร์ราคาดีๆกันบ้างนะคะ คันนี้เลยปกติเนี่ย ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้หายไปแล้วกว่า สี่หมื่น บาทค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้ Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือถือว่าเป็นรถปีสูงอยู่ แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยใสๆเงาๆเลยตัดมงตัดหมอกก็มีติดไปให้ครบค่ะ ในส่วนของหน้ากระจังนะคะ สีโครเมียมสวยใสสวยเงามากๆ เหมือนเดิมนะคะ เน้นรถที่เป็นงานแท้เดิมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เรื่องสีอาจจะมีการเก็บงานสีมาบ้างค่ะพี่ๆนะคะ ในเรื่องของสะเก็ดหินหรือในเรื่องของรถหน่วยงานที่เขาแบบว่าเออเคยมีการติดสติกเกอร์หน่วยงานมาเนาะติดประตูติดฝากระโปรงหน้าอะไรแบบนี้ ในเวลาในระยะเวลาที่เขาใช้งานในในเอ่อในสำนักงานอยู่เนี่ยมันประมาณ ห้า ปี แล้วสติกเกอร์ตรงนั้นเนี่ยมันติดอยู่ตรงนั้นอ่ะห้าปีมันอาจจะมีการกินสีอะไรแบบนี้บ้างนะคะ เราก็มีการลอกสติกเกอร์ออก แล้วสติกเกอร์มันกินสีเราก็สาดสีเก็บงานไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีการเคาะถึงโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอะไรแบบนั้นไม่มีนะคะ คันนี้พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจที่จะฟรีดาวน์หรืออยากดาวน์ประมาณ แปดหมื่น บาทนะคะ ดาวน์ แปดหมื่น คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าทรงเดิมโรงงานแบบนี้สี่แถว สิบสอง ที่นั่งฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านดี สวยน่าใช้เลยนะคะพี่ๆนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวเขาเรียกว่าเจิมรอยเจิมอะไรแบบเนี้ยไม่มี คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเคยมีการติดจอด้านบนมานะคะ ตรงนี้นะ พี่ๆท่านไหนอยากเอาไปติดเพิ่มก็ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ มีฐานรองรับอยู่แล้วนะ ในส่วนของราคานี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลนะคะพี่ๆ แต่คันนึงเด็ดกว่าแน่นอนนี่เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลเช่นเดียวกันปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ในส่วนที่ราคาเดียวกันเนี่ย เลทเลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยกว่ามากๆ ใช่บอกเลยว่ามาก่อนได้เลือกก่อนอย่างแน่นอน ตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะทรงเดิมโรงงาน ตัวเบาะเนี่ยเป็นรูปทรงเดียวกันเลยนะคะ รถมาจากหน่วยงานเดียวกันนะคะพี่ๆ ในส่วนของตัวฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านสวยน่าใช้มากๆ แอร์ราวด้านบนคันนี้ใช้งานได้ปกติ คันนี้ได้เป็นแอร์เดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของความเดิมของโฉมนี้นะคะ ปกติแล้วฝั่งซ้ายจะได้เป็นเก๊ะเก็บของ แต่ว่าตอนนี้จะได้เป็นแอร์แบ็กแทนแล้วนะคะ เครื่องทรงเครื่องเสียงคันนี้มีติดไปให้ครบๆค่ะพี่ๆ แอร์แบ็กพวงมาลัยก็มีไปให้ได้ใช้ พี่ๆท่านไหนอยากได้นะคะ ไม่ว่าจะเอาไปรับส่งนักเรียน คันนี้รับส่งนักเรียนก็คุ้มก็ดีนะคะ เพราะว่าในส่วนของเอ่อเบาะสี่แถว สิบสอง ที่นั่งเนี่ยคือเขาจุคนได้เยอะ ในเรื่องการรับคนนะคะ แนะนำเป็นในส่วนของโฉมนี้เลยนะ อยากซื้อสดได้ราคาดีเด็ดแน่นอนนะคะ หกแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทักมาพูดคุย ทักมาสอบถามรายละเอียดการซื้อสดก่อนได้ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ คืออย่างนี้ในเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยพี่ๆท่านไหนอยากฟรีดาวน์นะคะ อย่างนี้มันก็ได้เหมือนกัน แต่ขอรายได้ที่ตรวจสอบได้แบบชัดเจน สอง เท่าของค่างวดนะคะ เป็นพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือน เอาสลิปตรงนั้นนำมายื่นได้เลยค่ะพี่นะคะ ตามสลิปถ้าสมมติเนาะอยากฟรีดาวน์คันนี้มันถ้าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน ถ้าตามสลิปมันอยู่ประมาณสัก สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น อันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ๆนะถูกอกถูกใจคันไหนคอมเมนต์หรือ แอดไลน์มาได้เลยนะ ถ้าไม่รู้จะเลือกคันไหนดีก็บอกสเปคที่ต้องการมาได้เลย เดี๋ยวสายจะทำการส่งรูปไปให้เลือกนะคะ คันนี้ก็ดีนะ ไมล์แปดหมื่นสองพันนะคะ เลขไมล์แปดหมื่นสองพันกิโลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะเป็นคันนี้นะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นแปดพันกิโลนี่เลยคันนี้ ไมล์เก้าหมื่นแปดพันกิโล ราคาเดียวกัน เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเจ็ด เหมือนกัน ตัวเบาะไม่มีความต่างนะ เพราะว่าเป็นปี สิบเจ็ด เหมือนกัน ตัวเบาะสี่แถวสิบสองที่นั่งเหมือนกันนะคะ โอเค ในส่วนของคันนี้ไมล์แปดหมื่นหนึ่งพันกิโลนะคะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคานี้นะคะ มาก่อนได้เลือกก่อนอย่างแน่นอน เพราะว่าในส่วนของเรทเลขไมล์ประมาณนี้เนี่ย ก็คือมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ ถ้าแบบมันหลุดอย่างเช่นคันเมื่อกี้เนาะ ไมล์แสนอัพนะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ หกเก้าเก้า นะคะ ถ้าคันเมื่อกี้ก็คือไมล์หลักหมื่นราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดสามเก้า มีหลายคันให้เลือกเลยค่ะพี่ๆไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ มีในโกดังสามก็มีให้เลือกอีกสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ก็จะมีเป็นในส่วนของปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกิโลเท่านั้น สำหรับคันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้รถปี สิบเก้า นะคะ ปี สิบเก้า เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกิโล ปี สิบเก้า แต่ยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะคะ ยังเป็นโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงอยู่ในส่วนของภายในคันนี้ เดี๋ยวให้ดูภายใน คันนี้ที่เป็นเบาะหนัง สามแถว แปดที่นั่งแบบนี้นะคะ ด้านหลังสามแถวสอง สาม แถวหน้าอีกสองนะคะ เป็นแปดที่นั่ง ตัวเบาะทรงตึงๆ สวยๆเลย อันนี้คือเป็นรถในส่วนของผู้บริหารเขาใช้งานกันนะคะ ฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านสวยน่าใช้ ในส่วนของจอทีวีคันนี้ก็มีติดไปให้แล้วเรียบร้อย ลำโพงลำโพงระบบเครื่องเสียงคันนี้มีติดไปให้แล้วค่ะ นี่เลยสวยมาก เกียร์ออโต้นะ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกิโล ตัวฟิล์มได้เป็นฟิล์มลามิน่าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ฟิล์มสวยน่าใช้เลย หรือจะเป็นในส่วนของตัวหน้ายาวที่เราตามหาที่เราอยากได้เอาไว้ใช้งานสำหรับโฉมนี้นะคะเขาปรับปรุงมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะพี่ๆโฉมนี้เขาจัดมาให้เต็มเลย เพราะว่างานเดิมเนี่ยคือ Airbag มีสองใบเนาะสำหรับคันนี้ Airbag สามใบแล้วเรียบร้อย ระบบ traction control ระบบการลื่นไถลนะคะ ระบบป้องกันการออกนอกเลนโฉมนี้เขามีติดมาให้แล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างตรงนี้นะคะ เน้นเรื่องความปลอดภัยมากๆนะคะ ถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะเลี่ยงในการแบบว่า คือแบบเลี่ยงในการอุบัติเหตุได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งโครงสร้างตรงนี้เขาจะเอ่อมีคาน ป้องกันการชนเพื่อป้องกันไม่ให้โดนผู้โดยสารด้านในนะคะสำหรับโฉมนี้เขาปรับปรุงมาเยอะมากๆโฉมหน้ายาวกว้างใหญ่นะคะ ใหญ่ขึ้นทุกมิติแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้เอาไว้ใช้งาน ราคาเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่นบาท จัดยอดได้อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆนะถูกอกถูกใจคันไหนแคปรูปมาได้เลยนะคะ หรือแจ้งมาเลยก็ได้ว่าอยากได้ประมาณไหนเดี๋ยวทรายส่งรูป พร้อมราคารถไปให้ไปให้ไปให้ดูในไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันทรายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทรายได้ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ